คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่ากระเทียม สามารถนำมาทำกับข้าวทำอะไรได้ทุกอย่างครับ แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือ สามารถนำมา ไล่ยุง ในบ้านเรือนของเรา ได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพ่อเพลิน Channel วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำเคล็ดลับดีๆเลยนะครับ ในการไล่ยุงนะครับ ไล่ยุงด้วยวิธีไหนครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่ากระเทียมครับ กระเทียมนี่แหละครับ สามารถนำมา ไล่ยุง ในบ้านเรือนของเราได้ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชม การไล่ยุงด้วยกระเทียม อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม สั่นกระดิ่งไว้ขอแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินก่อนนะครับ ไปเลยครับ ไปดูวิธีการทำ สมุนไพรไล่ยุง ด้วย กระเทียม กันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ ที่เราจะทำการไล่ยุงนะครับ อย่างแรกก็คือกระเทียม อย่างที่สองก็นี่ครับ พริกไทย ขาวหรือว่า เราจะใช้พริกไทยดำก็ได้นะครับ เพราะว่า สองอย่างนี้ครับจะมีกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็น อยู่ในตัวอยู่แล้วครับ เวลาเราไป วางตรงไหนครับ ยุงก็จะไม่เข้ามาใกล้เราเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำ สมุนไพรไล่ยุงด้วยสองสิ่งนี้กันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับ เราจะปอก เปลือกออกนะครับ ถ้าเราไม่ปอกเปลือกกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นของกระเทียมมันจะไม่ออกมานะครับ เราจะปอกเปลือกแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเราปอกกระเทียมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทุบให้กระเทียมมันแตกนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ทุบให้มันแตกกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็น กลิ่นของกระเทียม ก็จะไม่ออกมานะครับ นี่ครับให้เรา กดแบบนี้ครับให้มันแตกแค่นั้นก็ได้นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ว่ามันจะแตกแบบนี้ครับ มันจะมีสารระเหยอยู่ครับเนี่ย ตัวนี้นะครับคือการไล่ยุงครับ เพราะว่ากลิ่น ของกระเทียมเนี่ยครับมันจะมีน้ำมันหอมระเหยอยู่ด้านในนะครับ เนี่ยตรงนี้เราบีบดูก็รู้ครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ จะไปทำปฏิกิริยาก็คือเวลายุงเขาบินเข้ามาใกล้หรือว่ายุง บินเข้ามาสัมผัสนะครับ มันก็จะหนีไปเลยนะครับ และอีกอย่างก็คือมันไม่เข้ามาใกล้ตรงที่เราวางหรือว่าบ้านเรือนของเราอีกต่อไปนะครับ เสร็จแล้ว ให้เรานำใส่ภาชนะเลยนะครับ ที่เราจะนำไปวางนะครับ ถ้าเราจะทำเยอะๆก็ใช้กระเทียมเยอะๆหน่อยนะครับ แต่อันนี้พ่อเพลินใช้แค่นี้แหละครับ พื้นที่เล็กๆน้อยๆในบ้านเรือนของเรา เราก็ชัดทำแค่นี้นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วพริกไทยครับ พริกไทยเป็นเม็ดแบบนี้ครับ เราก็ทำเหมือนกันครับ ก็คือ ทุบ ให้แตกละเอียดเหมือนกัน ถ้าเราไม่ทุบนะครับ กลิ่นของพริกไทยมันก็จะไม่ออกมานะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็มาเทใส่ผสมกันเลยนะครับ แบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ หืม กลิ่น นี่แหละครับ เป็นสมุนไพรไล่ยุง ในบ้านเรือนของเราที่หาได้ง่ายครับ เดี๋ยวเราจะนำนี่นะครับ สมุนไพรของเรา ไปทำการไล่ยุง ในบ้านเรือนของเรา หรือก็คือ ไปวางตามจุดต่างๆที่ยุงชอบบินออกมานะครับ แล้ว เวลายุงได้กลิ่นหรือว่ายุงสัมผัส กลิ่นกระเทียมหรือว่ากลิ่นพริกไทยนะครับ มันก็จะไม่เข้ามาใกล้ ในบ้านเรือนของเราอีกต่อไปครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ เราก็วางตามมุมตามมืดตามจุดต่างๆของบ้านเรือน เวลายุงบินเข้ามาหรือว่าบินผ่านเข้ามานะครับ มันได้กลิ่นมันก็จะหนีไปเลยนะครับ หรือว่าตามจุดต่างๆนี่ครับ ก็คือข้างๆแบบนี้ได้เลยนะครับ ตรงไหนมืดตรงไหนที่ยุงชอบบินผ่าน มันก็จะไม่เข้ามาใกล้อีกต่อไปเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการไล่ยุงด้วยสมุนไพร ในบ้านเรือนของเราในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ